สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Midnight Library กับบทที่ สิบสาม ในเรื่องรักขนาดใหญ่ของเด็กชายตัวเล็ก ไปรับฟังพร้อมๆกันเถอะค่ะ บทที่ สิบสาม หากคุณจับขาหลังของช้างไว้ได้ แล้วมันพยายามจะวิ่งหนี จงปล่อยมันไปเถอะ จะเป็นการดีที่สุด อับราฮัม ลินคอล์น แจ็ครอต่อไปอีกหน่อย จากนั้นจึงถือปืนออกจากถังขยะ แล้วกระโดดข้ามรั้วไปดูว่าด้านหลังร้านมีอะไรอยู่บ้าง ตรงหลังร้านเขาพบรถสีฟ้าเก่าๆ รถเก่าประเภทที่มีคนชอบนำมาขัดให้เงาวับและอวดในขบวนพาเหรด เพียงแต่รถคันนี้ไม่มีล้อ ประตูมีสนิมจับ เบาะหลังเหมาะกับการใช้นอนค้างคืนมาก แม้แจ็คจะรู้ว่าอาจต้องแบ่งเบาะกับหนูสักสองสามตัว เขาตื่นนอนก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น พลางคิดว่ามีเพียงคนขับรถบรรทุกเท่านั้นที่จะออกเดินทางเช้าขนาดนี้ และคนขับรถบรรทุกส่วนใหญ่ก็มาจากรัฐอื่น พวกเขาอาจไม่ได้ยินข่าวเกี่ยวกับแจ็ค ถ้าเขาเริ่มออกเดินตอนนี้ เขาอาจไม่จำเป็นต้องเดินและซ่อนตัวตอนกลางคืนมากนัก หลังจากเดินประมาณหนึ่งชั่วโมง เขาไม่เห็นอะไรสักอย่างอยู่บนต้นไม้ และเขาคิดถูก มีเพียงรถบรรทุกสองคันกับรถยนต์หนึ่งคันเท่านั้นที่แล่นผ่านไป เขามาถึงทางแยก มีตัวเลือกระหว่างหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหนึ่งสายเก่า เขาเลือกถนนหมายเลขหนึ่งสายเก่า เพราะคิดว่าสายนี้ไปเส้นเดียวกัน แต่อาจมีรถวิ่งน้อยกว่าเพราะเริ่มจะสายแล้ว ตอนแรกถนนสายนี้ก็เป็นเช่นเดิมไม่มีอะไรเลยนอกจากต้นไม้ แต่หลังจากผ่านไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง ถนนก็เริ่มมีบ้าน ซึ่งตั้งแรกตั้งอยู่ห่างๆ ต่อมาจึงเรียงรายอยู่ทั้งสองฝั่ง เห็นได้ชัดว่าเขาเข้าใกล้เมืองไปเกือบทุกที แจ็คคิดว่าควรเริ่มมองสถานที่ซ่อนตัวตอนกลางวันได้แล้ว เขาผ่านบ้านหลังหนึ่งที่มีป้ายโฆษณาว่ามีห้องให้เช่า เขานึกอยากยืมห้องนั้นสักวัน และอีกป้ายหนึ่งเป็นป้ายโฆษณาสอนไวโอลิน สิ่งที่เขาไม่เคยคิดจะลอง เขามองหาโรงรถหรือโรงเก็บของ แจ็คผ่านบ้านสองสามหลังได้โดยไม่มีโชคเลย เขาเริ่มรู้สึกกังวลแล้วก็ฉุกคิดขึ้นมาว่า วันนี้เป็นวันเสาร์ เขาอาจมีเวลาเดินทางเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั่วโมง เพราะคนส่วนใหญ่มักอยู่บ้านกันในช่วงเช้าตอนตรู่วันเสาร์ บางทีเขาอาจแค่มองผ่านเมืองนี้ไปแล้วดูว่าอีกฟากหนึ่งมีอะไรบ้าง ดวงอาทิตย์อบอุ่นขึ้นอยู่เหนือศีรษะและเหนือไหล่ ทว่าไม่ร้อนจนเกินไป ท้องฟ้าจางเป็นสีฟ้าสดใส ท้องฟ้าอย่างนี้ชวนให้แจ็คคิดถึงฤดูใบไม้ร่วงที่เขาเคยเล่นเป็นช้างในสวนสาธารณะใกล้บ้าน เขาวิ่งเล่นไปมาและนึกจินตนาการ แล้วโลกรอบตัวเขาก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันก็แทบเลือนหายไป เขารู้สึกเบิกบานใจในช่วงเวลาแบบนั้น รู้สึกสงบ และจากนี้เขาก็รู้สึกอย่างนั้น และมีความมั่นใจขึ้นมาอีกหน่อย เขาจะไปถึงยอร์ก เขารู้สึกได้เลย แจ็คเพิ่งมาถึงย่านศูนย์กลางเมืองที่เล็กๆ ดูโทรมๆเงียบ ร้านรวงเป็นอาคารก่ออิฐสร้างติดๆกัน เมื่อรถสีดำแถบฟ้า รถสายตรวจ จู่ๆก็แล่นเข้ามาจอดข้างๆเขา เขาน่าจะหลบเข้าโรงเก็บของตอนที่ยังมีโอกาส แจ็คล้วงมือที่นิ้วหักลงกระเป๋า พยายามหายใจให้เป็นปกติ ไงหนุ่มน้อย ตำรวจทักขณะแจ็คพยายามเดินผ่านไป แจ็คเงยหน้าขึ้นมอง แค่พอเห็นเครื่องแบบสีน้ำเงินกับตรา ความกลัวเต้นตุบๆไปทั่วร่างกาย ทุกสัญชาตญาณกรีดร้องให้เขาวิ่ง แต่เขาไม่กล้า เขาไม่เคยหนีสายตำรวจได้ แต่ก็จะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับตำรวจไม่ได้เช่นกัน ต้องทำโดยไม่มีอะไรน่าสงสัยมากขึ้น แต่เขาจะอธิบายรอยขีดข่วนบนใบหน้าได้ยังไง สวัสดีครับ เขาทักตอบหันไปทางตำรวจ แต่ยังคงก้มหน้าไว้ นายอยู่ในเมืองนี้หรือเปล่า ตำรวจถาม ครับ แจ็คตอบ โอ้ ฉลาดมาก ฉันเลยว่าคำถามต่อไปจะเป็นที่ไหน อีกครึ่งชั่วโมงผมมีเรียนไวโอลิน แจ็คพูด แค่ฆ่าเวลาฮะ อ๋อเหรอ ครูไวโอลินชื่ออะไรเหรอ เอ่อ มิสซิส เขายกมือซ้ายตบศีรษะ พยายามทำตัวให้รู้ว่าขี้หลงขี้ลืมจริงๆ ไม่อยากเชื่อเลยว่าผมลืม ผมเพิ่งเริ่มเรียนเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่บ้านครูอยู่ตรงนั้นเองครับ เขาตอบพลางชี้ที่บ้านที่เขาเดินผ่านมา ตรงที่มีป้ายสอนไวโอลิน งั้นไวโอลินนายอยู่ที่ไหน อุ้งมือแจ็คเริ่มมีเหงื่อซึม เขารู้เลยว่าตำรวจไม่เชื่อเขา ผมขอยืมเขาเล่นฮะ พ่อแม่อยากให้แน่ใจก่อนว่าผมเล่นจริงจังแล้วค่อยซื้อให้ นี่ตรงกับสิ่งที่แม่เขาบอกตอนเขาหัดเล่นทรัมเป็ตเมื่อปีก่อน เอาล่ะ ทำไมนายไม่ขึ้นรถล่ะ ฉันจะไปส่งนายเรียน ไม่เป็นไรฮะ มันไม่ได้ไกลขนาดนั้น เขาพูด อีกอย่างผมอยากกินอาหารเช้าก่อน โอเค เจ้าหน้าที่ตำรวจเอ่ย แค่อยากช่วยน่ะ อย่างนี้ก็ขอบคุณนะฮะ แจ็คพูด พลางคิดว่าเด็กทั่วไปจะทำอย่างไรในสถานการณ์นี้ หัวใจเขายังคงเต้นระส่ำ เขาหมุนตัวแล้วออกเดินไปทางร้านที่ใกล้ที่สุด ซึ่งบังเอิญเป็นร้านขายยา เฮ้แจ็ค ตำรวจตะโกน แจ็คหันกลับไป ฮะ จากนั้นเขาก็รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป เขาเสียท่าจนได้ ไปขานรับชื่อตัวเอง คิดไว้แล้วล่ะ ตำรวจพูดนิ่งๆ ขึ้นรถเถอะหนูน้อย ฉันจะพานายไปกินอาหารเช้าที่ร้าน Moody Night Dinner หลังจากเราวิทยุแจ้งข่าวบอกยายนาย โลกรอบตัวแจ็คถล่มลง เขามาไกลได้ขนาดนี้แล้ว เขาพยายามอย่างหนัก ใกล้ๆถึงจุดหมายแล้วด้วย แต่เขากลับทำให้ทุกคนผิดหวัง ทั้งแม่เขา ซึ่งตอนนี้อาจติดคุกแล้ว และซิลวี หรือแม้แต่ไวแอต ผู้ซึ่งอาจเดือดร้อนสาหัสที่โกหกตำรวจ ทันใดนั้นเองเขาก็ออกวิ่ง นายรู้ว่าจะเปล่าประโยชน์ เขาได้ยินเสียงตำรวจไล่หลังมา แต่ไม่กล้าหยุด เขาหลบเข้าร้านขายยาที่ดูเหมือนไม่มีใครอยู่ แล้ววิ่งตรงไปหลังร้าน ภาวนาให้มีประตูอยู่ และก็มีจริง เขาวิ่งผ่านประตูมายังช่องบันได ขึ้นหรือลงดีล่ะ ลงข้างล่างมืดกว่า เขาวิ่งลงบันไดมายังห้องใต้ดินที่มีสิ่งของอัดแน่นและมืด หน้าต่างบานเล็กมีแสงสอดเข้ามาพอสว่างให้เห็นว่ามีประตูอยู่ด้านหลัง เขาวิ่งตรงไปที่ประตู แล้วลนหาลานหาลูกบิด ไม่มีลูกบิด ไม่มีแม้แต่กลอน ประตูปิดสนิท เขาจนมุมแล้ว แจ็คหมอบอยู่ระหว่างรถเข็นวีลแชร์พังๆกับกล่องกระดาษที่มีสำลีเต็มไปหมด เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่บนพื้นไม้เก่าด้านบน มีเสียงเรียกเขา เสียงดังของเจ้าหน้าที่ตำรวจกับเสียงที่นุ่มนวลกว่า เสียงของเภสัชกร แจ็คเดาเอาเอง ตอนหนึ่ง ตำรวจเข้ามาในห้องใต้ดินแล้วเปิดไฟที่ส่องแสงสลัวๆแถมยังฉายไฟไปทั่วทุกมุมห้อง แจ็คไม่เคยทำตัวนิ่งขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ความจริงหากเขาไม่รู้สึกว่าหัวใจค้นหาทางออกจากร่างกายอย่างบ้าคลั่ง เขาสาบานได้เลยว่าเขาอาจจะตายไปแล้ว ไม่มีเด็กคนไหนอยู่แถวนี้ได้นานหรอกนะ ตำรวจเอ่ย ผมได้แต่คิดว่าจะทำความสะอาดอยู่เรื่อย นี่คือทางออกเดียวหรือเปล่าครับ ตำรวจถามขณะขึ้นไปบันไดช้าๆ มีทางหนีไฟอยู่ด้านหนึ่งของตึกครับ ผมมีแผนผังอาคารอยู่ในห้องทำงาน ผมจะไปหยิบให้ดู แจ็คไม่ทันเห็นห้องทำงาน เขาพลาดไปหนึ่งประตูหรือ ตอนนี้ความหวังเดียวคือการที่ดูเหมือนว่าเขาทำทางหนีไฟไปแล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ขนาดนั้น แจ็คตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ กล้ามเนื้ออ่อนแรงจากการอยู่นิ่งๆนานๆ เขายังคงได้ยินเสียงอยู่เหนือขึ้นไป แต่ไม่ได้ยินว่าคุยอะไรกันแล้ว เขาคิดว่าทางที่ดีที่สุดคือทำเหมือนตอนที่เขาทำณแอลแอนด์ คือการนิ่งอยู่นิ่งๆจนร้านปิด และหวังว่าเมื่อถึงเวลานั้น ตำรวจจะคิดว่าเขาหนีไปนานแล้ว เขาเหยียดขา พยายามไม่คิดถึงแมงมุมพันธุ์บราซิลที่อาจมีอยู่รอบตัว ห้องใต้ดินมีกลิ่นเหมือนเชื้อราผสมมูลแมว เขาพยายามเบนความสนใจด้วยตุ๊กตาช้างของตน แต่ห้องมืดเกินกว่าจะมองเห็น เขาทำได้แค่ถือมันไว้ ให้รูปร่างที่คุ้นเคยปลอบใจเขา แจ็คสงสัยว่าความรู้สึกนี้จะเหมือนกันที่ต้องใช้ชีวิตตามลำพังในอพาร์ตเมนต์หรือเปล่า รอให้แม่กลับมา หรือรอให้ใครมาจับ อย่างแรกจะถูกจับไฟฟ้า ต่อมาก็โทรศัพท์ บริษัทเหล่านั้นไม่เคยล้อเล่น แจ็ครู้ดี ครั้งหนึ่งในช่วงปั่นป่วน แม่ลืมจ่ายค่านู่นค่านี่ และทุกๆอย่างก็ค่อยๆหยุดทำงาน เธอลืมจ่ายค่าเช่าด้วย เจ้าของห้องใช้เวลาให้เวลาพวกเขาอีกหนึ่งเดือนจึงมาเก็บเงิน การที่แจ็คเป็นคนไปพูดกับเจ้าของห้องเองอาจจะช่วยอยู่บ้าง ให้ตายเถอะ เขาเกลียดการคิดถึงเรื่องพวกนั้นจริงๆ และเกลียดการนั่งอยู่ตรงนี้ รอให้ใครมาจับ เพราะเขารู้ว่าโอกาสที่ทุกคนจะคิดว่าเขาแอบออกไปจากร้านโดยไม่มีใครเห็นนั้นน้อยมาก จนถึงไม่มีเลย หากเขาถูกจับ ก็ควรเป็นตอนที่เขาหนีมากกว่าแค่นั่งรออยู่ที่นี่ ฟังจากเสียงเดินที่มีไม่บ่อยนักด้านบน แสดงว่าร้านขายยาไม่ค่อยวุ่นเท่าไหร่ แต่เขาไม่ได้ยินเสียงตำรวจคุยกับเภสัชกรแล้ว หวังว่าตำรวจจะกลับขึ้นสายตรวจไปเรียบร้อย และเภสัชกรก็กลับไปยังเคาน์เตอร์ แจ็คตัดสินใจว่าจะพยายามหาทางหนีไฟ มันอาจอยู่บนชั้นสอง เขาคลานกลับขึ้นบันไดไป แต่ละครั้งที่บันไดลั่น เขาจะหยุดรอและกลั้นหายใจ ทว่าไม่มีใครมา เมื่อแจ็คขึ้นไปยังบนโถงทางเดิน เขาก็ใช้เวลาสำรวจสิ่งต่างๆ ประตูตรงหน้าพาเขากลับไปทางร้าน เขามองประตูทางขวามือ อ้าวห้องทำงานอยู่นั่นเอง มันประตูเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย รองเท้าบูทสองข้างพาดไขว้กันอยู่บนโต๊ะ ตำรวจอยู่ตรงนั้น เสียงตำรวจดังมาจากในห้องทำงาน ผมเรียกกำลังเสริมมาที่นี่แล้ว ตำรวจกำลังค้นหาพื้นที่อยู่ แต่ผมคิดว่าเขายังอยู่ในร้าน ผมจะรออยู่ที่นี่จนกว่าเขาอยากออกมาเองตอนที่หิวจัดๆ แย่ล่ะ นั่นหมายความว่ามีรถตำรวจหลายคันจอดอยู่ภายนอกประตูหน้าร้าน เขาสงสัยว่ามีโอกาสไหมที่จะไม่มีตำรวจสักนายอยู่ใกล้ทางหนีไฟ หากเขาหาทางหนีไฟเจอ ด้านซ้ายของห้องทำงานมีบันไดอีกแห่ง มีอะไรอยู่บนชั้นนะ ห้องทำงานอีกห้องหรือ ห้องเก็บของหรือ ทางหนีไฟ ถ้าตำรวจได้ยินเขาเสียงเขาเดินล่ะ ถ้าไม่มีที่ให้ซ่อนล่ะ บางทีก็คงจะฉลาดกว่าถ้ากลับลงไปอยู่ห้องใต้ดิน อย่างน้อยห้องนั้นก็มืด แต่จะอยู่ได้นานเท่าไหร่ล่ะ ก่อนตำรวจจะรอจนโมโหแล้วต้องกลับไปค้นหาอีกครั้ง หากเขาขึ้นไปข้างบนอาจพบทางหนีไฟ ทว่ามีคนดักรออยู่ข้างล่างหรือเปล่า เขานึกอยากให้มีโทรศัพท์มือถือ นึกอยากโทรหานีนาได้แล้วถามเธอว่าเขาควรทำอย่างไร เขาควรตกใจกับความคิดนี้ ทำไมจึงอยากโทรหาคนที่เปิดเผยเรื่องของเขาตั้งแต่แรกล่ะ อย่างไรก็ตาม เขาต้องยอมรับว่าตอนนี้เขาได้ยินเสียงเธอที่ปลายสาย เขาล้วงกระเป๋า ดึงช้างตัวน้อยออกมา ฉันควรทำอย่างไร ช้างไม่พูดสักคำ แต่ปากใต้งวงชูที่ขึ้นเหมือนจะยิ้มให้ เขาจำคำครูได้ดี งวงที่ชูขึ้นหมายถึงโชคดี โชคดี แจ็คคิด เขาขึ้นไปชั้นบนตามที่งวงชี้ เขาก้าวเหยียบบันไดขั้นแรก ค่อยๆทิ้งน้ำหนักลงไปพร้อมจะถอยหลังหากมีเสียงเอียดอาด ไม่มีเสียง เขาทดสอบบันไดขั้นต่อไป ไม้ลั่นนิดหน่อยแต่ไม่ขนาดดังถึงขนาดสนใจความสำรวจได้ ตำรวจที่ยังคุยอยู่ จะขึ้นชั้นบนด้วยวิธีนี้ คือทดสอบขั้นบันได รอ ทดสอบขั้นบันได รอ บนชั้นสองมีโถงทางเดิน ด้านซ้ายมีประตูอยู่เพียงบานเดียว บนประตูมีป้ายบอร์ดอันเล็กๆ มีข้อความเขียนไว้ว่า ฉันแวะมาหา เธอไปไหน มีรองเท้าแตะหนึ่งคู่ และที่เสียบร่มซึ่งมีร่มสีเขียวคันหนึ่งอยู่ตรงมุม เขาเดาว่าด้านหลังประตูบานนั้นเป็นอพาร์ตเมนต์ เขาก้าวผ่านประตูไปช้าๆ ขึ้นสู่ชั้นสาม ชั้นสามเป็นพื้นที่เปิดโล่ง บนผนังด้านหนึ่งมีกระจกเงาติดอยู่ ฝั่งตรงข้ามมีเก้าอี้แถวหนึ่ง สตูดิโอเต้นรำ แจ็คคิด เขาย่องไปดูว่าหลังประตูที่เปิดอยู่มีอะไร ตอนนั้นเองเขาเห็นความเคลื่อนไหวที่หางตา เขาไม่ได้อยู่คนเดียว เขาหมุนตัว ร่างนั้นก็หมุนด้วย มันก็แค่เงาตัวเองในกระจก เขารอให้ความตื่นตระหนกหยุดปล้องในหูก่อน จากนั้นจึงก้าวข้ามห้องต่อไปไปช้าๆ ห้องน้ำ มีห้องน้ำเล็กๆอยู่หลังประตู ทางหนีไฟอยู่ที่ไหนสักแห่ง เขาเดินช้าๆไปยังหน้าต่างบานใหญ่ ยืนหลบอยู่ข้างหน้าต่างไม่ให้ใครเห็น มีรถตำรวจจอดอยู่ตามคาด ทว่ามีเพียงแค่คันเดียว ทีนี้อาจว่ารถสายตำรวจคันนี้คือกำลังเสริม บางทีตำรวจอาจไม่ได้คิดเฝ้าทางออกหลังให้ยากลำบาก จะค่อยๆเดินไปยังหน้าต่างของข้างตึก ยากที่จะเห็นว่าข้างล่างมีอะไรหากเขาไม่อยู่ชิดกระจก นั่นไง มีบันไดเหล็กสำหรับหนีไฟอยู่นอกหน้าต่างบานนี้ และไม่มีรถตำรวจอยู่ข้างล่าง ไม่มีรถคันอื่นหรือผู้คน ยกเว้นแต่กระบะสีแดงที่จอดอยู่ตรงเนินด้านล่าง แจ็คเปิดหน้าต่างอย่างระมัดระวัง และพยายามดันมุ้งลวดออก ตอนแรกสปริงไม่ขยับแม้แต่น้อย จากนั้นพอตัวหนึ่งหลวม อีกตัวหนึ่งก็หลวมตามทันที มุ้งลวดจึงหลุดจากมือไปกระทบบันไดเหล็กสำหรับหนีไฟ แย่ละ ดังเกินไปสำหรับการหลบหนีแบบเงียบๆ แจ็คปีนออกนอกหน้าต่างและปีนลงบันไดเหล็กโดยไม่สนใจอีกต่อไปว่าจะเกิดเสียงดังแค่ไหน เขาคิดว่าแค่ลงไปให้เร็วก็พอ จะทำให้หนีได้ ตอนนั้นต้องช้าพอที่ไม่เสียหลักลงไปให้กระโหลกกระแทกพื้นด้านล่าง ซ้ายขวา ซ้ายขวา จดจ่ออยู่ที่บันไดแบบนี้ ก็ไปถึงด้านล่างอย่างปลอดภัย เขาเห็นว่าบันไดไม่ได้ลงไปสุดที่พื้น เมื่อถึงระยะหนึ่งเขาต้องกระโดด คราวนี้เขาเตือนตัวเองแล้วว่าให้เก็บนิ้วที่เจ็บให้พ้นทาง และกลิ้งไปตามแรงหากจำเป็นนะนะ แจ็คลงมาถึงขั้นบันไดขั้นสุดท้ายแล้วกระโดดลงไป ด้วยความหวังว่าจะลงถึงพื้นอย่างนุ่มนวลและไปต่อในทันที หนีไปให้ไกลจากจุดนี้ เท้าของแจ็คสัมผัสหญ้า หัวเข่างอ แต่ก็ลุกขึ้นยืนได้อีก เขาตั้งท่าจะวิ่ง ทว่าถูกคว้าตัวจากด้านหลังและกระชากกลับไปเสียก่อน เขาพยายามสะบัดแขน แต่แขนที่ใหญ่กว่าสองข้างจับเขาตรึงไว้ ดังนั้นเขาจึงเตะ เตะแรงๆ เขาต้องหลุดสิ และต้องไปต่อ แขนนั้นจับแจ็คไว้แน่น และแจ็ครู้เลยว่าเปล่าประโยชน์แล้ว เขาถูกจับมันเรียบร้อย จบกัน ไม่อยากเชื่อเลย หลังจากผ่านอะไรต่อมีอะไรมา พยายามอย่างหนักที่เก็บเรื่องแม่หายตัวไปเป็นความลับ ปกป้องแม่ให้ได้ไม่ให้แม่เดือดร้อน และเขาก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว ใกล้ได้สิ่งทำสิ่งหนึ่งที่บอกแม่ว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดี บอกแม่ว่าเขายังรักเธอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แจ็คยอมแพ้ด้วยเสียงสะอื้นให้ใจสลาย เขาหยุดเตะ หยุดดิ้นรน ตัวอ่อนปวกเปียก ไง นิ้วเป็นไงบ้างเจ้าหนู เขารู้จักเสียงนี้ ไม่ใช่เสียงตำรวจ เสียงบิ๊กแจ็คนี่ บิ๊กแจ็คคงรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวแจ็ค เขาปล่อยเด็กชาย แจ็คหันขวับกลับมาแล้วกอดเข้ากลางลำตัว คุณมาทำอะไรที่นี่ฮะ แจ็คโพล่งออกมา มาตามหานายนั่นแหละ บอกไม่ถูกเลยว่าฉันโล่งใจแค่ไหนตอนที่ได้รับโทรศัพท์ว่าเขาพบตัวนายแล้ว แจ็คถอยปรูด บิ๊กแจ็คร่วมมือกับตำรวจงั้นหรือ เขาน่าจะรู้ บิ๊กแจ็คก็เป็นเพียงผู้ใหญ่คนหนึ่งที่พยายามดักจับเขา เพื่อขัดขวางไม่ให้เขาทำสิ่งเดียวในโลกที่จำเป็นต้องทำในเวลานี้ แจ็คเหลือบมองลงเนินเขา บิ๊กแจ็ค เออ ตัวใหญ่ หากเขาวิ่งหนีตอนนี้บิ๊กแจ็คอาจจะวิ่งไล่ทัน นี่คุยกับฉันสิ ฉันไม่ใช่คนเลวอะไร ฉันช่วยได้นะ บิ๊กแจ็คเอ่ยอย่างใจเย็นมาก แบบเดียวกับที่คุณพูดกับสัตว์ที่ติดกับดัก คุณช่วยไม่ได้หรอกฮะ แจ็คบอก ค่อยๆขยับถอยหลัง คุณพยายามจะส่งตัวผมให้เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เหมือนคนอื่น ฉันแค่พยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนาย บิ๊กแจ็คพูด คุณคิดว่าอะไรดีที่สุดสำหรับผมฮะ แจ็คเถียง ไม่เห็นจะมีใครสนใจสิ่งที่ผมต้องการเลย เออ อย่างแรกนะ บิ๊กแจ็คตอบ ฉันคิดว่านายอยากคุยกับแม่ แจ็คก็มองพื้น แต่ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าแม่อยู่ที่ไหน เขาพึมพำ นอกจากที่ไหนสักแห่งระหว่างที่นี่กับบาฮามาส ที่จริงเรารู้นะ เจ้าหน้าที่ใครตามหาตัวนายแม่ได้เมื่อเช้า แม่อยากคุยกับนายมาก แจ็คหูผึ่งอีกครั้ง เพราะเขาเจอแม่แล้ว แม่สบายดี ตลอดเวลาที่เขาสงสัยว่าแม่เป็นตายร้ายดีอย่างไร สงสัยว่าเขาจะได้คุยกับแม่อีกครั้งหรือเปล่า และตอนนี้เขารู้แล้ว เขาควรมีความสุข แต่ทำไมถึงรู้สึกอยากร้องตะโกนออกมา แจ็ค บิ๊กแจ็คเรียก แจ็คหันไปอีกทางแล้วปล่อยโฮออกมา สะอึกสะอื้น น้ำตาไหลเป็นทาง เขาหยิบหินขึ้นมาก้อนหนึ่งแล้วปาไปที่ต้นไม้ แล้วอีกก้อน และอีกก้อน ทำไมปะโถทำไม เขาสะอื้น บิ๊กแจ็คคว้าตัวแจ็คกลับมากอด ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างถาโถมใส่แจ็ค การตื่นขึ้นมาอยู่เพียงลำพังในค่ายพักแรม ข้อความที่เขาฝากไว้ในโทรศัพท์มือถือแม่แต่ไม่ได้รับการตอบรับ วันคืนที่ใช้ชีวิตบนถนน การค้างคืนท้ายรถกระบะ ในร้านค้า โบสถ์ ทุกครั้งที่เขาโกหกและขโมยของ ทุกคนที่เขาออกตามหา ความเป็นห่วงของเขา เขาละอายใจมาก ละอายใจต่อทุกเรื่อง ต่อทุกสิ่งที่ทำลงไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดละอายใจเพราะ เพราะแม่นั่นแหละทิ้งเขาไป นั่นแหละ ขณะสะอื้นเขาก็คิด แม่ แม่ทิ้งฉันไป แม่ทิ้งฉัน ก็จบไปแล้วนะคะกับบทที่ สิบสาม ของเรื่องราวนี้ ถือว่าเป็นตอนจบของบทที่ค่อนข้างเศร้ามากเลยทีเดียว แต่ว่าเรื่องราวการเดินทางของแจ็คยังไม่จบ เรายังเหลือกันอีกสองบทให้ไปต่อ และติดตามการเดินทางของแจ็คต่อได้ในวิดีโอหน้า สำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกท่านฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ